เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำหน่อยเอาน้ำมาใส่สองถังนี่หน่อย
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเราช่องพลายทองเพชรค่ะ วันนี้มาดูน้องทองเพชรเล่น สงกรานต์ค่ะวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะดูน้องทองเพชรค่ะ เล่นน้ำแล้วค่ะ
เอาละครับเขาจะเต้นกันนะครับ เบสผมไม่
อ่ะเดินมาเลยครับ
ดู
หนักเท่าไหร่
เดินมาเลยครับ
น้องทองเพชรเล่นกับชื่นใจค่ะพี่ชื่นใจ
เดี๋ยวเราจะแนะนำนะฮะช้างแต่ละเชือกไปนะครับ
สงสัยน้องทองเพชรชอบพี่ชื่นใจค่ะ นี่ค่ะ
เดินมาเลยครับเดินมาเลย
วันนี้โบบานแต่งตัวสวยจังเลยค่ะวันนี้ค่ะ
ไปยังมันแฉะบ่
นี่ ดู เจ๊ไพบุญก็มาด้วยค่ะ
ใครช้างเชือกไหนนะครับที่เต้นได้มาที่สุดนะครับชิงเงินรางวัลสองร้อยบาท
ดูซีโอค่ะ ซีโออยู่ที่นี่ค่ะดูน้องทองเพชรค่ะเล่นสปา
นะฮะ
โอ้โ
โคนค่ะโอ้น้อง
เชือกแรก
ห
ทองเพชร
คือน้องอุ้มบุญสวัสดีนะครับ
ดูน้องอุบลค่ะแสนสวยค่ะน้องอุบล สาวแสนสวยค่ะชุด
เชือกที่สองคือน้องบุญชู
ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ โอ้น้องมิชูแล้วค่ะ
สวัสดีนะครับ เชือกที่สามคือน้องบัวบาน
ดูน้องบัวบาน
ตัวนี้อะไร ตัวนี้อะไร
เชือกที่สี่นะครับคือเจ๊
ไอ้ทองเพชร
เจลำพูนค่ะ
ลำพูนนะฮะอาลำพูน มาหน่อยลำพูน
แล้วก็ นายสยามพ่อ
สวัสดีสวย
เออสวัสดีสวยๆแล้วค่ะเจลำพูนค่ะ
อาลำพูนวันนี้สวยลำพูนวันนี้สวย ต่อมาครับผมน้องชื่นใจครับ
โอ้น้องชื่นใจค่ะ แล้วก็น้องทองเพชรค่ะ
ชื่นใจวันนี้สวยหน่อย ชื่นใจวันนี้จ้าเร็ว
ชื่นใจ
โอเคครับต่อมาครับผมน้องทองเพชรครับผม
คุณแม่ทับทิมร้องหาน้องทองเพชรแล้วค่ะ
ทองเพชรสวัสดีครับหน่อยเร็ว
ทองเพชรนอนอย่างเดียวเลยทองเพชร
ทองเพชรอ่ะทำเป็นไหม ไม่เป็นนะครับน้องทองเพชรทำไม่เป็นนะครับ
ทองเพชร
อ่ะนะฮะเชือกแรกหมายเลขหนึ่ง
ทองเพชรนอนอย่างเดียวเลยค่ะทองเพชรค่ะ
คือน้องอุ้มบุญเดินมาเลยครับเดินมาเลยเราจะเราจะประกวดนะครับประกวดแข่งเต้นนะฮะให้เวลานะครับเชือกละสิบวิเท่านั้นนะ
ดูค่ะสาวสวยเต้นโชว์ค่ะ ดูค่ะซีโอค่ะซีโอนั่ง
มีอะไรก็งัดออกมาเลย
ร้อนมากแล้วค่ะนั่งแล้วค่ะ
อ้าว
อ่ะเต้นหน่อยเต้นหน่อย
เต้นเลยหนึ่ง สอง เอ้า
เอ้า เอ้าเดินมาทำไม
เอา
โอ้เอาจะ
ไป
เอาเพลงให้มันเพลงให้มัน
ทำอะไรพ่อเสือโอ้
อะไรเนี่ยอะไร
โอเค
จะทำอะไร
เนี่ยอะไร
เปิด
พ่อเสือ
เนี่ยอะไรเนี่ย
เพลงใหม่
อ๋อจะมาให้พ่อเสือเต้นโชว์
อ่ะ อ่านี่เป็น step b-boy ครับหมายเลข
พ่อเสือค่ะ
เต้นหรือเตะคนครับ
หนึ่งของเราเนี่ยฮะ
เต้นหรือเตะคนนี่
ดูค่ะ
เต้นหรือเตะคนปะเนี่ย เอาขอใหม่ขอใหม่ไม่ถึงสิบวิเลย
เต้นเลยเตะคนค่ะดูค่ะ
เอาใหญ่ใหญ่เอาใหญ่งามใหญ่งาม
ค่ะสาวสวยเต้นแล้วค่ะสาวสวยค่ะดู
เอาเอา
ไม่สนใจใครเลยค่ะ
เอาเอา
หนูไม่อยากเต้นค่ะหนูจะไปเดินไปหาพี่บุญชูค่ะ
เอา ผ่านแล้วสร้างเจ้าดิ เอาเอาเต้นเร็วเต้นเร็ว เอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้
เอาหนึ่งสอง
สาวสวยเต้นไม่ออกเลยค่ะเต้นไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าอ้วนมากเลยค่ะ
ไอ้ยะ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  ไอ้ยะ
โอ้เต้นได้แล้วค่ะเต้นได้เลย
ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะโอเคครับผมขอบคุณมากครับหมายเลขหนึ่งครับผมเข้าร่มได้เลยหมายเลขหนึ่ง
ดูน้องทองเพชรน้องทองเพชรทำอะไรค่ะทองน้องทองเพชรค่ะ
โอ้ยมาแล้วหมายเลขหนึ่ง โอ้โหเสียงแค่นี้เองหมายเลขสองเข้ามาเลยครับ
น้องบุญชูค่ะ
หมายเลขสองคือน้องบุญชูแต่งตัวแบบ
บุญชูจะทำอะไรคะบุญชูค่ะ
หล่อมากเลย
อ่านะครับให้เวลาเต้นสิบวิเท่านั้นอ่าบุญชูสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีเสียงดังมากเลยค่ะ อุ้ยอุ้ยเพื่อนหักไปลอยกลาง โอ้ย สาวบุญใส่ชุดแม่สวยจังเลย สาวอุ้มบุญ โอ้ น้องบุญชูเต้นแล้วค่ะ เสียงดังอย่างเดียวเลยค่ะน้องบุญชูค่ะ ดูน้องบัวบานต่อเลยค่ะน้องบัวบานกำลังจะเต้นค่ะน้องบัวบานค่ะ โอ้เป่าน้ำมันต์แรงจังเลยพี่บัวบานค่ะ ดึงสยางมา น้องชูมาแล้วน้องชูมา ดูน้องทองเพชรค่ะ
สามมา
ใช่เอาหน้าผับครับกลับไม่ได้
เอาหมายเลขสามมาหมายเลขสาม
ดูน้องทองเพชรค่ะเล่นสปาคนแล้วค่ะน้องทองเพชรค่ะโชว์แล้วค่ะ ค่ะน้องทองเพชรค่ะ ดูชื่นใจค่ะชื่นใจโชว์แล้วค่ะเต้นอย่างเดียวเลยค่ะ
อะไรวะ
ชื่นค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ทำอะไร
โอ้น้องทองเพชร สนุกมากเลยค่ะเล่นสปาคนค่ะ
หาลงพัดหนึ่ง พอบอ
เอาได้
ดูน้องบัวบานค่ะ
เอาควานเต้นด้วยนะควานเต้นด้วยโอ้โหแหม ผมว่าเห็นแววผู้ชนะแล้ว ไอ้ยาไอ้ยานะเพื่อเงินสองร้อยเขาลงลงทุนสองล้านนะครับ โอ้โห เอาน้ำมันน้ำมันน้ำมันเลยโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้โหมันมากครับ
มี มีมีมีเชือกหนึ่งนะครับดิ้นอยู่หน้าผับไม่สนใจอะไรเลยเลย หมดอะไรตายอย่างว่ากับเชือกนั้น
โอ้โอ้โอ้
นะฮะดิ้นแล้วดิ้นอีกนะครับ
ขอเจ็บขาหน่อยขอเจ็บขาหน่อย
โอ้จ้ะ
ยังยังยังเอาวิ่ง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 เอาบอกบอกให้เต้นบอกให้เต้นเต้นเลยเต้นเลย
เอาบัวบานขึ้นมาเต้น
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีเลย เอาต่อมาครับผมเจรำพูนมาเลยมาเลย
ดูน้องทองเพชรค่ะ
เอาเจรำพูนมา
โอ้เจลำพูนเป่าสวยจังเลยค่ะ
โอ้โหเจลำพูก็ใช่นี่
โอ้ดูน้องทองเพชร
อาโยหัวดิโยหัวเอาเต้น
นอนอย่างเดียวเลยค่ะน้องทองเพชรค่ะสงสัยร้อนมากเลยค่ะอากาศร้อนค่ะ
เออ เพลงเดียวจบงานครับ เออ
ดูค่ะ โอ้สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณคุณอารันนะฮะที่ซื้อแคนตาลูปสองลูกนะฮะ
ดูชื่นใจค่ะพี่ชื่นใจ
องค์ นะฮะแล้วก็มีของ เอ่อคุณอุบลรัตน์นะฮะเอาเต้นแล้วเหรอ เอา อันนี้หมายเลขอะไร หมายเลขสี่ใช่ไหม หมายเลขสี่ไปแล้วนะฮะ ต่อไปครับหมายเลขห้าชื่นใจ นะฮะขอบพระคุณคุณอุบลรัตน์ครับแคนตาลูป
คุณทำอะไร
หกลูกครับผม
พี่ชื่นปลอบใจน้องทองเพชรค่ะดูค่ะ
ไอ้บัวนิ่งจังเลยไอ้บัวเนี่ย เออไอ้ตัวนั้นเต้นได้ไหมตัวนั้นอ่ะ
เอาอะไรไปปาดบ้าง
ทำไม
เต้นแล้วค่ะเต้นแล้วนะ
ทำไมอยู่งั้นอ่ะ ฮะ
อ๋อนะฮะ
เมื่อนาห้านเนาะ
โอเคเชิญเลยครับ
โอ้พี่ชื่นมาแรงจังเลยค่ะพี่ชื่นค่ะดู
เอา
ดูพี่ชื่นเต้นค่ะดูค่ะ
เอา อันนี้หมายเลขห้านะฮะหมายเลขห้า
ใส่สะโพกไปมาเลยค่ะ
เอาเอาตายเลยแล้วตายเลยแล้ว
จะไปไหนน่ะจะไปไหนโอ้เต้นแล้วเต้นสวยจังเลยเขาโคกไปแล้วค่ะ
แหมอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้โหหมายเลขห้าเรา หมายเลขสุดท้ายนะฮะ
สุดท้ายครับ คงจะมาไม่ได้เมาปิ้นแล้ว
หมายเลขหกหมาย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 เลขหกของเรา
เมาปิ้นแล้วเมาเมาปิ้นแล้วคนเนี้ย
นะฮะโอ้โห ดูครับหมายเลขหกเอาหมายเลขหกเต้นโชว์หน่อยเร็วลูก
ไปตาเต้นเลยตาตาเต้นตาเต้น
ขอบพระคุณคุณลูกน้ำแคนตาลูปสองลูกครับ เอาทองเพชรมาเต้นหน่อย ขอบพระคุณห้าสิบดาวนะฮะ เอาเต้นไหมนี่เต้นไปเต้น เอาเต้นหน่อย
ทองเพชรอายเลยครับนะ
เชิญเลยครับ
เจ้าของน้องทองเพชรค่ะ
เอาทองเพชรเต้นหน่อยลูก
เต้นแล้วนั่น
อ๋อทองเพชรเต้นแล้วไม่เป็น โอเคครับเสร็จสิ้นไปแล้วนะฮะกับ
โอ้ทองเพชรลงน้ำแล้วค่ะทองเพชรค่ะดูค่ะ
กิจกรรมวันนี้นะฮะกับกิจกรรมพาช้างเต้นเมื่อกี้นะฮะอ่ะ ขอเสียงโหวตหน่อย ขอเสียงโหวตหน่อยนะครับให้เวลาโหวตหนึ่งนาทีนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับชิงเงินรางวัลสองร้อยบาทไปนะครับ
ปิดน้ำดึงรถ ปิดน้ำดึง
เมื่อกี้มีทั้งหมดหกหมายเลขท่านผู้ชมชอบช้างเชือกไหน
น้องทองเพชรไปแล้วค่ะเอ้าน้องทองเพชรทำอะไรค่ะ
แจ้งได้เลยนะครับหมายเลขหนึ่งอุ้มบุญ หมายเลขสองบุญชูหมายเลขสามบัวบานหมายเลขสี่ลำพูนหมายเลขห้า
ทองเพชรเขาโคกไปแล
ชื่นใจหมายเลข้หก
วแม่ทับทิมร้องหาแล้วค่ะ
ทองเพชรครับผม
แม่ทับทิมค่ะ
อ่านะครับจับเวลาหนึ่งนาทีตอนนี้เที่ยงสี่สิบ
อืม ไปแล้วค่ะน้องทองเพชร
นะฮะเที่ยงสี่สิบเอ็ดนะฮะ
เข้าคอกไปแล้ว
เวลาครับมาดูว่าใครจะเป็นคนได้เงินรางวัลนะครับ
ได้
สองพันบาท
ดูคนเดียวเต้นอยู่ข้างบนค่ะบนหลังช้างค่ะ
เอฟซีให้เงินรางวัลเมื่อวานหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะฮะให้ไปหมดให้หมดเป็นสี่ร้อย อ่า หมายเลขอะไรหมายเลขสามหมายเลขหก บัวบานหมายเลขสาม
เฮ้ยลุกขึ้น
หมายเลขสาม บัวบานค่ะ นะฮะใครอีกใครอีก ใครเอ่ยทางน่ารักหมายเลขสามโอ้โหมีแต่เอฟซีให้หมายเลขสามเลยหมายเลขหนึ่ง
เออสองนะครับสองนะครับ เฮ้ย
อ่า เสมอค่ะ อ่าครับเวลาใกล้หมดแล้วนะฮะเสียงส่วนมากนะครับเป็นหมายเลขเจ็ดครับพี่น้อง
สงสัยน้องทองเพชรไปที่ค่ะน้องทองเพชร มันมีกี่หมายหมายเลขที่เจ็ด
นะฮะเสียงส่วนมากเป็นหมายเลขเจ็ด
มันมีหมายเลขเจ็ดพร้อมเนาะเสมอ
นะครับ
หมายเลขเจ็ดอยู่ไหน
เสมอกัน อ่ะ เวลานะครับผ่านไปใกล้จะถึงนาทีแล้วนะฮะอ่ะมติเป็นเอกฉันท์นะครับมติเป็นเอกฉันท์นะครับ
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์
นะฮะมติเป็นเอกฉันท์เสมอกั
กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจช่องพลายทองเพชร
นนะครับผมนะฮะทุกเชือกได้เงินรางวัลเท่ากันนะครับผม
สวัสดีค่ะวันนี้เสมอกันนะคะ
เชือกละ หนึ่งร้อยคะแนนนะฮะแต่ว่าจะมีเขาว่า